สวัสดีเพื่อนๆชาว PES ชาว eFootball ทั้งหลายนะครับ อยู่กับผม ParujCHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะ วันพฤหัสบดีนี้หลังจากเข้าเกมมาได้นะครับ ของแจกเยอะมากนะเห็นไหมสีแดงที่ขึ้นตรงนี้นะคือแจกหมดเลยนะครับ แจกไปเปิดแพ็คไอคอนของบาเยิร์นฟรีหนึ่งครั้งนะครับ แจกไอ้ nominal card contract นะครับผมนะ หนึ่งอันนะห้าดาวนะครับ ให้ไปเปิดนักเตะ future ห้าดาวนะครับผม โอ้โห บอกเลยโหดมากนะ แจกการ์ดนะครับ หนึ่งพัน นะ แจกการ์ด หนึ่งพัน คูณหกนะครับแจกการ์ดตีบวกนะครับ แจกการ์ด หนึ่งหมื่น คูณหกนะครับ สี่หมื่น จี พี ห้า ห้าพัน จี พี นะครับ โอ้โห สองหมื่น จี พี แจกเพียบเลยนะครับ มีเวลารับจำกัดนะ พวกนี้ก็กด receive all ไปนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเข้ามาของแจกคุ้มมากนะครับ ไป เดี๋ยวเรารับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเปิดไอคอนฟรีหนึ่งครั้งกันนะครับ ไอคอนวันนี้เป็นไอคอนของบาเยิร์นมิวนิกนะ โหดๆทั้งนั้นนะฮะ โหดแบบเน้นๆเลยนะ เดี๋ยวดูนะ ไอคอนคนใหม่ก็มานะครับ ดู ไอคอนเนี่ยมาทั้งหมดสามคนนะของบาเยิร์นนะครับ ก็คือลุงลุมนะครับ ลุงลุมนะขวัญใจหลายๆคนนะ ภาคนี้ก็น่าจะโหดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โลธามัตเทอุสนะครับ คนสุดท้ายเป็นไอคอนกองหลังคนใหม่ของเกมนี้ด้วยนะ ภาคนี้เลยนะ เดมิชิตนะครับผมนะ ก็เป็นไอคอนของบาเยิร์นนะ ผมอยากได้คนนี้นะ เพราะว่าเป็นกองหลังอะกองหลังไอคอนอะหายากนะครับ ไม่รู้ว่าจะโหดไหมนะ แต่ก็อยากจะลองเล่นดูนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้สุดก็คงเป็นลุงลุมเนี่ยแหละครับ มาจะได้เปิดฟรี ครั้งเดียวนะฮะ ถ้าเปิดฟรีสักสามครั้งห้าครั้งอะผมว่าน่าจะได้ไอคอน แต่ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โห ตึงเปี้ยเลยนะ ครั้งเดียวตึงเปี้ยเลย เนี่ยสูตร ไป ดูนอยเออร์นะครับ ดูคิมมิดสองครั้ง นอยเออร์ดูหนึ่ง คิมมิดดูสองนะครับ ชึบ แล้วก็เลวานนะครับ ตอนนี้ไปอยู่บาซ่าแล้วนะ ตอนนี้ไปอยู่บาซ่านะครับ ตอนนี้ยังเป็นภาคแบบยังไม่อัปเดตนะฮะ ภาคหน้าเนี่ย โอ้โห สีเสื้อบาซ่านะ น่าอยากเห็นเหมือนกันนะครับ เลวานในสีเสื้อบาซ่านะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ โอเค กดยกเลิกก่อน ชึบนะครับ อืม ชึบ ชึบ อันนี้ อันนี้เรียกว่าเซิงแล้วนะครับ ไปเรื่อยเลยนะ ทำไปเรื่อยเลย หนึ่ง สอง นะครับ สาม นะครับ โอเค เปิดภาคมาปุ๊บ ไม่เปิดให้เปิดภาคมาปุ๊บ เปิดเกมมาปุ๊บ เปิดไอคอนเลยและกันนะครับ หวังว่าจะได้นะ สักคนก็ยังดี อย่างน้อยบอลห้าดาวก็ได้นะครับ นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหน อย่าค้างดิ โอ้โห แทบแบบภาคที่แล้วผมว่ามันลุ้นสนุกกว่านะ ภาคนี้มันดูแบบทื่อๆนะครับ ไปไหนเนี่ย โอ้โห แค่สี่ดาวนะครับ แค่สี่ดาวนะ แม่ สี่ดาวบาเยิร์นนะครับ โทริโซนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้โหไปบาเยิร์นนะครับแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะ น่าเสียดายนะครับผู้ชมน่าเสียดายนะ โอ้โหของดีๆแล้วไม่ค่อยได้นะของที่ได้ก็ไม่ค่อยดีนะเอาไง ลองเปิดเล่นๆอีกสักครั้งไหม อ่าเดี๋ยวก็ไหนๆนะครับภาคนี้แบบทองหายากด้วยนะ ก็เสียดายทองนะครับแต่ว่าก็เพื่อคุณผู้ชมนะครับและ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ เปิดไปเลยนะครับเปิดไปเลยนะไม่ต้องเสียดายแต่ภาคนี้มันดีตรงที่ว่าไอคอนมันไม่มีโอกาสซ้ำไงคือเปิดแพ็คไหนอะนักเตะที่เปิดได้มันตัดทิ้งตัดทิ้งไปนะครับ โอ้โห เครียดเลยครับออกทะเลนะครับบอลสี่ดาวนะแต่ไม่ใช่บาเยิร์นนะครับไปไกลเลยครับ ไปไกลเลยนะครับ หืมเสียดายเสียดาย เสียดายจริงๆนะครับน่าเสียดายนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะได้แค่บอล เอ่อสี่ดาวของบาเยิร์นนะครับไม่ได้ห้าดาวนะสำหรับใครที่เปิดได้ไอคอนยังไงก็มาพูดคุยกันดูหน่อยนะครับส่วนผมคลิปนี้ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ด้วยสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ไอคอนเลยว่ะ